กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับทางช่องส่องพระเหรียญนะครับ อาจจะได้รับชมกันในช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็นำพระแท้จากแฟนๆพระเครื่องทางบ้านนะครับ ที่ส่งมาทางช่องนำมาพิจารณาให้นะครับ และเจ้าของต้องการให้ผมนำมาโปรโมทให้ด้วยนะครับ ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพระญาติรุ่นแรก ปี สองสี่หกเก้า เนื้อทองแดงนะครับ อ่าเหรียญนี้คือผิวหิ้งเลยนะฮะคือตั้งไม่ได้ใช้เลยนะ สนิมขึ้นเยอะแบบนี้เลย นะท่านใดสนใจเช่าไปท่านเอาไปล้างเอาเองนะครับ ผมไม่ล้างนะครับนะถ้าท่านใดสนใจจะเช่าท่านก็ นะเอาไปล้างเอาเองได้ นะครับ ส่วนถ้าไม่ล้างก็เลี่ยมกรอบทั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่อง ขั้นตอนการสมัครนะครับ ก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับ จะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับ ผมก็ยินดีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับห้าสิบบาทก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้ หรือเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนๆนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับ เลือกเอาเลย เพื่อนๆที่ สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ย ก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับ ทางช่องของเรานะครับ
นี่คือสนิมที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับเบือนนะตามระยะเวลา เหรียญนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับเหรียญหลวงพ่อกันเหรียญนี้นะฮะก็เปิดไว้ไม่แพงนะครับ เจ้าของต้องการนำมาให้ผมโปรโมทในราคาที่ไม่แพงนะครับเบือนเหรียญนี้เปิดอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับเบือน สามหมื่นห้าพัน นะในราคาที่จับต้องได้นะครับเป็นเหรียญแท้ นะ ที่มีความคมชัดสวยงามนะครับความเก่าสนิมออกไซด์เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเหรียญรุ่นนี้ประวัติศาสตร์นะครับก็ผลิตโดยโรงกษาปณ์นะครับในยุค สองสี่หกเก้า เนื้อโลหะจะเป็นทองแดงนอกนะครับศิลปะงานพิมพ์นะครับก็ต้องเป็นงานแกะด้วยมือนะเหรียญยุคนี้เป็นงานมือทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นงานถอดเป็นงานฟอสปาร์คหรือเป็นงานเครื่องไม่ใช่นะครับเบื่อนเราต้องเข้าใจนะครับ มาดูกันนะครับ เพื่อนๆดูนะเห็นไหมเส้นสายลายพิมพ์นะครับสนิมมันขึ้นเยอะนะครับสนิมมันขึ้นเยอะมาก เพื่อนๆดูสิครับขนาดสนิมขึ้นเห็นไหมเรายังเห็นเม็ดตาลางๆเลย นะฮะเหรียญแท้ต้องมีเม็ดตานะครับเหรียญหลวงพ่อกัน นะครับทุกเหรียญจะต้องติดเม็ดตานะครับไม่ว่าเหรียญที่ปั๊มท้ายๆพิมพ์เริ่มจะตื้นเนี่ยเม็ดตาก็ต้องติด นะ
สเกลของสังกติ ตรงนี้จะต้องมีเส้นเสี้ยนนะครับเลื่อนเป็นเส้นเสี้ยน แนวตั้งตามตามยาวแล้วก็มีสเกลเล็กๆนะครับขวางด้วย นะ ในเหรียญเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเอาไปล้างเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนนะครับอันนี้สนิมมันบดบังนะครับสนิมปกคลุม ตรงสเกลริ้วจีวรตรงนี้ก็ต้องมีรอยขูดแตกนะครับด้านข้างก็เหมือนกันต้องมีร่องรอยการขูดแต่งจิกแต่งนะครับเลือด นะรอยย่นคมชัด สังเกตดูตั้งแต่หูเหรียญตรงนี้จะมีสเกลรอยขูดลงมาพศนะครับตรงเลขสองเลขสี่เลขหกเลขเก้าพวกนี้จะมีร่องรอยนะครับรอยจิกแต่งมันจะเกิดเสี้ยนเป็นร่องนะครับพื้นเหรียญ ก็ต้องมีเส้นเสี้ยนนะครับตั้งแต่เนี่ยพื้นเหรียญด้านศีรษะนะครับแนวนี้มีเส้นเสี้ยนหมดเลย จนมาถึงนิ้วมือตรงนี้นะครับเส้นเสี้ยนทะลุมาหมดเลย นะ ท่านเช่าไปท่านไปล้างเอาเองนะครับเพื่อนๆนะท่านใดสนใจจะเก็บเนี่ยนะครับท่านไปล้างเอาเอง นะ เนี่ยอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่สนิม ขึ้นเยอะ นะเหรียญรุ่นนี้ นี่สนิมโดยธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยตั้งเปลือยเปล่าอย่างเดียวไม่ได้เก็บ อย่างดีคือตั้งบนหิ้งนะฮะ เจ้าของบอกว่าตั้งบนหิ้งมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับ เป็นพระ ที่บ้านเขานะ นะที่ที่เขาดูตามผมในช่องเนี่ยเขาไม่แน่ใจนะครับก็คือเพราะว่าเหรียญนี้ขึ้นสนิมเยอะ นะเขาส่อง ดูตามผมในช่องแล้วนะครับที่ผมถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจนะเพราะว่าสนิมขึ้นเยอะมันก็ถูกต้องมันส่องยากนะครับถ้าเราจะดูรายละเอียดสเกลพื้นเหรียญอะไรต่างๆนะก็เลยส่งมาให้ผม นะผมก็มาเทียบแล้ว นะครับพอเราได้เห็นองค์จริงเราจะเห็นร่องรอยสเกลร่องรอยการจิกการแต่ง นะครับที่ชัดเจนกว่า เพราะผมเจอมาทุกสภาพแล้วนะครับเจอมาทุกสภาพ แล้วความเก่า สนิมออกไซด์ที่ขึ้นแบบนี้นะครับเลื่อนขึ้นโดยธรรมชาติ นะไม่ได้เป็นการแต่งเคมีไม่ได้แต่งนะครับน้ำยาทำเก่าอะไร เพราะฉะนั้นเหรียญเนี่ยนะครับเก่าตามสภาพเลย นะ เนี่ยคือปล่อยตามธรรมชาตินะครับ เห็นไหมเหรียญถ้าไม่ใช้มันไม่สึกนะครับเนี่ยเป็นตัวอย่างดีให้สนิมขึ้นเยอะแค่ไหนนะครับถ้าไม่แขวนไม่ใช้เนี่ยเพื่อนไม่สึกนะ มันจะสึกมาได้ไงโลหะอยู่ดีๆมันจะหายไปเนี่ยนะครับมันเป็นไปไม่ได้ เหรียญปั๊มตัดเห็นไหมรูปทรงนูนต่ำ สองสี่หกเก้านะครับนี่ก็เก้าสิบกว่าปีแล้วนะ อีกไม่กี่ปีเนี่ยก็จะเป็นวัตถุโบราณแล้วนะครับ เห็นไหม เราสามารถพิจารณาแยกแยะได้เลยว่า เหรียญเนี่ยที่มันสึกๆเนี่ยมันต้องใช้นะครับมันต้องผ่านการสัมผัสเสียดสีกับร่างกายที่เกิดจากการใช้ นะ ถ้าตั้งเปลือยเปล่าไว้บนหิ้งแล้วไม่ได้แขวนไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับสนิมมันเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องธรรมดา นะเราต้องเข้าใจหลักนี้นะครับ
นะ ไม่ใช่ตำหนิตรงนั้นตรงนี้นะครับ โกหกทั้งเพ เราต้องเข้าใจงานพิมพ์ก่อน ถ้าพิมพ์เนี่ยแกะจริงก็ตามรูปแบบนะครับ ตามประวัติศาสตร์ ว่าการผลิตเหรียญปั๊มเราสมัยก่อนเราแกะด้วยมือทั้งนั้น นะ งานพิมพ์ไม่มีเครื่อง เพราะฉะนั้นนะครับ เหรียญสองสี่เก้าจะมาเป็นงานเครื่องนะครับ มันก็ไม่ตรงกับยุค นะ จะมาเป็นงานถอดบล็อกพิมพ์ซิลิโคน มันก็ไม่ตรงกับยุคนะครับ งานบล็อกพิมพ์ซิลิโคนคือการถอดพิมพ์ทำปลอมทำเทียมเนี่ย มันเกิดหลังปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะ มันคนละยุคกันเลย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยแนวทางในการศึกษาเบื้องต้นเลยนะครับเบื่อนะ งานแกะเนี่ย สองก็คือโลหะนะครับ พวกโลหะพวกนี้มันจะเป็นทองแดงนอกทั้งหมด นะ เขาเรียกว่าทองแดงนำเข้า ในยุคนั้นน่ะ พอเราไปดูประวัติศาสตร์นะครับ บ้านเรายังสกัดทองแดงเองไม่ได้เลยนะ ยังไม่มีอุตสาหกรรมใหญ่ๆ เหมือนในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโลหะพวกนี้อย่างที่บอกว่าเป็นโลหะนอกนะครับ มันก็สอดคล้องกับพวกเนื้อนิกเกิลนะครับ อ่า นิกเกิล บรอนซ์เงิน พวกนี้โลหะที่ผลิตจากกองกระสาบนะครับ ในเหรียญบาท เหรียญ อ่า สตังลู นะครับ สตังลูก็มีนิกเกิล มีทองแดงด้วย เห็นไหม โลหะพวกนี้จะมีเปอร์เซ็นต์ทองแดงที่สูงนะครับ โลหะยุคเก่าๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนโลหะยุคอุตสาหกรรมนะครับ ที่เป็นลักษณะสีเหลืองนะ แดงอมเหลือง พวกนี้ยุคอุตสาหกรรมหมด เพราะฉะนั้นเราศึกษาเราต้องเข้าใจนะครับ โลหะด้วย ถึงจะเก็บได้อย่างมั่นใจนะครับ แล้วเหรียญเหล่านี้เพื่อนเชื่อได้เลยนะครับ อนาคตข้างหน้านะครับ คุณจะเช่าหาซื้อขายเป็นหลักแสนหลักล้าน คุณจะยื่นบัญชีทรัพย์สินอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นพระเครื่อง ต่อไปมันต้องเป็นมาตรฐานนะครับ มันต้องผ่านการตรวจสอบทางหลักวิทยาศาสตร์นะ มันต้องผ่านเครื่องอะในการวิเคราะห์โลหะธาตุมวลสารธาตุนะ ไม่ใช่มาอ้างกันที่ตำหนิอย่างเดียว เพราะว่าไม่มีแม่พิมพ์เนี่ยไม่สามารถที่จะเอามายันกันได้นะครับ นะ คุณบอกว่าเหรียญตำหนิแท้นะครับอ่าพวกสายตำหนิที่เก็บบอกว่าตำหนิแท้นะครับอ่าพวกที่เก็บสายวิทย์เราก็บอกว่าเหรียญเหล่านี้แท้ ทีนี้ก็ต้องผ่านการพิสูจน์ นะมาพิสูจน์กันเลยว่าเหรียญใครเนี่ยนะครับแท้กันแน่ เพราะทุกคนต่างต้องบอกว่าเหรียญตัวเองแท้ทั้งนั้น นะแต่หลักการความแท้มันแท้ตรงไหน นะครับในเมื่อแม่พิมพ์ไม่มี บุคคลที่สร้างพระนะครับรุ่นนี้แทบจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วอะนะ และการจดบันทึก ที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเอกสารอะไรต่างๆมันก็ไม่หลงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นเราจะพิสูจน์ได้ไง ถูกไหมครับเราจะพิสูจน์ได้ไง นะในการพิสูจน์เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าพวกนี้มันเป็นงานรีดนะครับมันไม่ใช่เป็นงานหล่อ ไอ้พวกที่บอกว่าเหรียญหลวงพ่อกันหล่อมึงก็ไปเก็บสิครับเหรียญหล่อเราไม่ได้แย้งนะครับนะว่าเหรียญหล่อนี่ไม่สร้างไม่มีการสร้างเขาสร้างมาตั้งแต่กี่ยุคมาแล้วนะครับงานหล่อเนี่ยนะครับ แต่พวกสายหล่อเนี่ยนะครับเหรียญหล่อพวกนี้มันไม่สวยนะครับเมื่อเข้าใจไหมครับ หล่อออกมาข้อบกพร่องมันเยอะ นะ เพราะฉะนั้นพอเรามีเครื่องปั๊มเนี่ยนะครับ การขออนุญาตจัดสร้างเหรียญปั๊มเหล่านี้มันก็เลยเกิดขึ้นไง
นะครับ เพราะเขาสร้างเหรียญที่ระลึกของในหลวงรัชกาล ที่สี่ที่ห้ามาแล้วนะครับเพื่อนทีนี้เหรียญที่ระลึกของพระสงฆ์เนี่ยนะครับ ประเทศไทยเราในยุคสมัยนั้นก็ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ การเมืองการปกครองยังเป็นปกครองโดยระบบพระมหากษัตริย์นะครับ ก็คือสมบัติสมบูรณาสิทธิราชยังไม่เป็นประชาธิปไตย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหรียญปั๊มพวกเนี้ยนะครับ เมื่อมันไม่มีเครื่อง ที่จะทำพิมพ์ได้ก็ต้องทำยังไง ก็ต้องแกะด้วยมือ นะครับ แม้กระทั่งเหรียญที่ระลึกเหรียญบาทเหรียญสลึงเหรียญสตางค์รูเป็นงานแกะมือทั้งหมดนะครับเรื่องงานพิมพ์เนี่ย แตกต่างที่ว่าเหรียญเราเหล่านี้นะครับเหรียญบาทเขาจะเก็บรายละเอียดได้ดีกว่า นะครับ เก็บรายละเอียดได้ดีกว่า แต่ร่องรอยการลงแท่งเหล็กการย้ำนะครับ ขอบข้างรอยจิกต่างๆนะ มีเหมือนกันหมดแหละนะครับ ใครมีเหรียญสตางค์รูสองสี่ หกเก้า สองสี่หกสองนะครับเหรียญเก่าๆที่ ที่ยังเก็บอยู่ในสภาพดีที่ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะนะ ถ้าเรามาส่องดูสิครับรายละเอียดงานพิมพ์ใกล้เคียงกันเลยกับเหรียญที่ระลึกของพระสงฆ์เนี่ย นะเพราะรูปแบบการผลิตนะครับมันเหมือนกันการทำพิมพ์มันเหมือนกัน เนี่ยในจุดนี้นะครับ ใครที่บอกว่าของตัวเองแท้มันก็เอามาเปรียบเทียบสิครับเอามาพิสูจน์ตรวจสอบสินะแต่ผมนี่มั่นใจนะครับนะ ว่าเราเนี่ยนะครับ เหรียญที่เราศึกษาที่เราเก็บสะสมเนี่ยเหรียญพวกนี้ผลิตตรงตามประวัติศาสตร์ออกจากวัดจริงๆนะครับออกจากวัดจริงๆแล้วก็สอดคล้องกับแหล่งผลิตจริงๆเพราะว่าในการตรวจสอบเนี่ยเนื้อโลหะพวกนิกเกิลเนี่ยนะครับเพื่อนๆมีประวัติชัดเจน นะ ไอเหรียญของเซียนไอเหรียญเนื้อทองคำไอเหรียญอะไรต่างๆนะครับอาปาก้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมึงมายุคหลังทั้งนั้น นะไอลายแปะตังบ้างนะครับเนื้อแปะตังนี่มายุคหลังทั้งนั้นนะครับ ในยุคสองสี่หกเก้ายังไม่มีนะครับยุคกองกระสาบเนื้อแปะตรงแปะตังเนี่ยนะครับยังไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เซียนบอกแปะตรงแปะตังนะครับเบื่อนะมันยุคหลังทั้งนั้นเลย แล้วมันจะตรงกับสองสี่หกเก้าได้ไง พอเรามาดูงานพิมพ์นะครับผมเข้าไปไล่ดูหมดเหรียญที่เซียนนำมาชี้ตำหนิที่คนโน้นบอกว่าเนี่ยแท้อย่างนั้นแท้อย่างนี้นะครับ พอไปดูงานถอดตรงนั้น ร่องรอยสึกยังไม่มีเลยบางองค์แต่รายละเอียดไม่มีเลย เพราะมันเป็นการถอดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับนำเหรียญที่ใช้ของเราแต่แรกไปถอด นะพอไปถอดมาเนี่ยนะครับ รายละเอียดมันก็ไม่ติดอยู่แล้ว มันก็ไปจ้างเขาแขวนบ้างนะครับอ่าบางโรงงานก็ทำมาแบบใช้น้ำยาแต่งเก่าทำสีแต่งเก่ามาเลยนะและทีนี้พอมันออกมาสู่แผงพระนะครับมาเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีมาแล้วนะครับเหรียญปลอมอย่าลืมนะครับ นะเหรียญเก๊เนี่ย ทำตั้งแต่หลังปีสองพันห้าร้อยอ่า ที่อุตสาหกรรมนะครับเกิดขึ้นเนี่ยสองพันห้าร้อยสิบห้าพอสิบเก้า ยี่สิบเนี่ยนะครับปลอมมันเยอะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เพื่อนๆลองคิดดูสิครับตั้งแต่อ่าผมคิดง่ายๆเน็ตสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ย จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันกี่ปีแล้ว นะสี่สิบกว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญปลอมนะครับสนิมมันก็ขึ้นแล้วเหมือนกันถ้าใครไปใช้มันก็สึกแล้วเหมือนกัน นะ
อย่าลืมว่าพระปลอมไม่ได้ทำมาแค่ห้าปีสิบปีนะครับสี่สิบกว่าปีมาแล้ว นะของปลอมเนี่ย แล้วพอเราไปดูประวัติการ ศึกษาการ ทำหนังสือพระเหรียญเดียว มึงทำยุคไหน ไม่ได้ทำในยุคสองสี่หกเก้าหรือสองสี่เจ็ดศูนย์ มาทำกันนี่หลังปีสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่านี่นะครับ แล้วพระที่นำมาลงก็คือของกลุ่มก้อนพวกสายห้างทั้งนั้นแหละ นะสายห้างทั้งนั้นเลยเอามาลงเนี่ย มันก็มีทั้งปลอมทั้งเก๊ปะปนกัน นะครับ แต่แตกต่างที่ว่าพระเนี่ยนะครับไอ้พวกเนี้ยถ้าเป็นของสายอื่นมึงตีเก๊หมดของชาวบ้านมึงตีเก๊อย่างเดียวเพราะมึงไม่ต้องการจะเช่ามึงต้องการจะขายของพวกตัวเอง แต่ของตัวเองนี่แท้ทุกเหรียญนะปลอมก็แท้ ขายเข้าไปเข้ามาให้คนอื่นมาเซอร์ก็ตีของเขาเก๊ ระบบมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยก็ลองคิดพิจารณาดูนะครับ เนี่ยเหรียญสภาพสวยๆไหมไม่ได้ใช้เลย อย่างเงี้ยนะครับ ในราคาที่จับต้องได้เนี่ย นะยังไงก็มีพุทธคุณเต็มร้อยนะครับเพื่อนเพราะว่าพระเหล่านี้ วัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับสมัยก่อนอย่างที่ผมเน้นทุกคลิปอ่ะเพราะเขาสร้างเพื่องานบุญงานกุศลนะครับซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์วัด ก็เลยสร้างเหรียญนะครับที่ระลึกมา เพื่อญาติโยมเนี่ยนะครับได้ร่วมกันสมทบทุนทำบุญ ตามกำลังศรัทธา เข้าใจไหมครับ เขาไม่ได้สร้างมาเพื่อชุดจองกรรมการชุดนั้นชุดนี้สั่งจองร้านนั้นมึงรับเท่าไหร่ร้านนี้รับเท่าไหร่คำนวณต้นทุนแล้วผลิตแล้วได้กำไรถึงจะสร้างเหมือนในพระปัจจุบันนี้ นะครับวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพุทธคุณนะครับครูบาอาจารย์หลวงพ่อกัน นะ หลวงพ่อท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็เกิดไม่ทันหรอกนะครับ แต่ถ้ามีชื่อเสียงเหล่านี้นะจนมาถึงปัจจุบันเนี้ย ก็ต้องเป็นพระที่อ่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะองค์หนึ่งแหละ นะครับ วัตถุมงคลที่เขาใช้ตกทอดกันมานะครับก็มีพุทธคุณ เพราะฉะนั้นพุทธคุณมันต้องเกิดมาจากของแท้นะครับไม่ได้เกิดมาจากของปลอม เข้าใจไหมครับ นี่คือหลักในการพิจารณาถ้าเราอยากได้ของแท้นะครับเพื่อนมันต้องแท้ก่อนของถึงจะมีพุทธคุณนะครับถึงจะเป็นของดี นะ ก็ลองคิดพิจารณานะครับผมก็ แนวทางที่ผมศึกษานะครับผมก็มา แนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่เราเก็บสะสมตามประวัติศาสตร์ดีกว่า นะ ตามรูปแบบการสร้างการผลิตนะครับตามเนื้อโลหะของยุค อันนี้มันสอดคล้องกันถูกต้องที่สุดแล้ว
ส่วนใครจะไปเก็บตามเซียนตามกระแสก็ปล่อยไปเลยนะฮะพอพวกเซียนเหล่านี้นะครับ ล้มหายตายจากไปพระของพวกท่านต่อไปนะครับก็กลายเป็นพระปลอม เพราะตรวจสอบไม่ได้พอไปตรวจสอบโลหะนะครับมันไม่สอดคล้องกับยุคเลย พอไปดูงานพิมพ์นะครับมันก็เป็นงานถอด บางทีเผลอๆตรวจนะครับถ้าตรวจด้วยเครื่องอาจจะเจอเคมีก็มีนะครับเจอน้ำยาทำเก่าก็มี เพราะเป็นงานทำปลอมนะครับแต่งเก่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองคิดพินิจวิเคราะห์ดูนะครับ จะศึกษาในแนวทางไหน นะ โอเคนะครับ เหรียญนี้เดี๋ยวผมจะลงกล้องเพื่อนได้ดูด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะเจ้าของก็เปิดไว้แค่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดเช่าไปจะเอาไปล้างเอาเองก็เชิญนะครับสภาพตามนี้นะตามนี้เลย นะครับแต่แท้นะครับเพื่อนรายละเอียดร่องรอยการแกะอะไรต่างๆมีครบนะครับ นะถ้าล้างนี่จะเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนมาก นะ แต่ ท่านต้องเช่าไปล้างเอาเองนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับในเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติเนื้อทองแดงเปื่อยนะครับในคลิปนี้
โอเคนะครับเพื่อนทีนี้เรามาดูเหรียญหลวงพ่อกันนะครับเนื้อทองแดงเปื่อย สภาพนะครับ คือเก็บมาไม่ได้ใช้เลยนะครับเหรียญนี้สนิมขึ้นเต็มเลยนะก็ส่งมาจากแฟนเครื่องทางบ้าน นะครับค่อนข้างดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าสนิมเนี่ยนะครับมันปกคลุมเยอะแล้วเหรียญนี้คือเหรียญที่ปั๊มหลังๆนะครับแต่ถ้าล้างออกเนี่ยนะครับเราจะเห็นเม็ดตาเห็นสเกลการแกะนะที่ชัดเจนอ่าเหรียญนี้ปั๊มท้ายๆนะครับแล้วก็พระเนี่ยคือผิวหิ้งนะครับไม่ได้ใช้เลยเพื่อนดูให้ดีนะ อ่าที่เราเห็นได้ก็คือเพื่อนๆดูเส้นเสี้ยนนะครับบริเวณสังกติ เห็นไหม ถึงเหรียญจะปั๊มหลังๆนะครับถ้าเราไปเทียบกับเหรียญที่ปั๊มแรกๆเนื้อนิกเกิลพวกนี้จะคมกว่า แต่เราก็ยังเห็นเส้นเห็นไหม ร่องรอยการขูดแต่ง นะครับ ของสเกลเส้นต่างๆเนี่ย ก็ยังมีให้เห็นเพราะว่าเหรียญนะครับก็ตั้งมาบนหิ้งไม่ได้ใช้เลย นะดูผิวสิครับไม่ได้ผ่านการหยิบจับเลย เนื้อโลหะเนี่ยนะครับเหมือนเหรียญพระแผงพระกองทั่วไปเนี่ยนะครับที่คนโน้นหยิบคนนี้หยิบคนนี้จับเนี่ยนะครับ นะผิวมันจะเปียกมันโดนมือโดนมือนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ ตั้งไว้บนหิ้งอย่างเดียวนะครับเป็นเวลายาวนานไม่ได้ใช้ไม่ได้ผ่านการสัมผัสหยิบจับเนี่ยนะ ผิวมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย สนิมมันก็จะขึ้นสนิมเหล่านี้เกิดจากอะไรนะครับก็เกิดจากโลหะเนี่ยนะครับ อ่ามันทำปฏิกิริยากับค่ากรดด่างความร้อนความชื้น ก็ขึ้นสนิมเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ ไม่ใช่ว่าทองแดงนอกจะไม่ขึ้นสนิมนะครับขึ้นเหมือนกันหมดแหละนะมันขึ้นอยู่กับการดูแลการเก็บรักษาด้วย นิกเกิลก็เหมือนกันนะครับนิกเกิลนอกบลอนเงินเนี่ยขึ้นหมดนะครับเบื่อนนะขึ้นหมดแหละ ใช้ก็สึกเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะคงทนอะไร ดูสิครับดูสนิมเห็นไหมหนามากเลยก็แห้ง นะครับ เนี่ยดูหน้าตา รอยย่น
นี่ถ้าล้างก็เห็นรายละเอียดหมดเลย นะครับตรงใบหูตรงนี้ก็จะมีมุมสามเหลี่ยมนะ ผิวอย่างเงี้ยเบื้องหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับ พวกงานฟอสนะครับทำผิวงี้ไม่ได้นะฮะ พวกเหรียญ ปลอมแบบฟอสปาร์กเนี่ยมันจะไปลง กไหลลงดำลงยานะครับ จะไปทำแบบโน้น จะมาทำความแห้งความเก่านะครับอย่างเงี้ยมันทำยาก เพราะฉะนั้นใครมีแบบนี้นะครับเบื่อแล้วรายละเอียดเป็นงานพิมพ์งานแกะเนี่ย นะครับ แท้ทุกเหรียญ นะแท้ทุกเหรียญ อ่าดูที่หูเหรียญเนี่ย เห็นไหมสเกล อ่าดูที่เลขสอง ตรงนี้จะมีเส้นเสี้ยนไหมยังมองเห็นอยู่เลย เนี่ย เส้นเสี้ยนเห็นไหมร่องรอยการจิก ในเหรียญถอดทั่วไปไม่มีนะครับเบื่อ แต่เหรียญฟอสปาร์คเดี๋ยวนี้มีนะครับนะมันถอดออกมาแล้ว สนิมนี่ขึ้นเยอะมากนะครับ เพราะว่าพระนี่ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ มีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ แต่คนละเจ้าของนะขึ้นสนิมเหมือนกันเลยนะขึ้นสนิมเหมือนกัน เหรียญนี้มาจากทางภาคอีสานนะครับอีกเหรียญมาทางภาคกลางนะครับหลวงพ่อกันเหมือนกัน อย่างที่บอกนะครับว่าพระเดี๋ยวนี้นะฮะ บางทีมันหมุนเวียนไป ทั่วประเทศอ่ะ แต่พวกเหรียญอย่างเงี้ยนะครับคือเหรียญที่อยู่บนหิ้ง นะครับผิวอย่างเงี้ย คือไม่ได้ผ่านการหมุนเวียนหยิบจับนะครับเหมือนพระตลาดทั่วไปนะในแผงพระตลาดพระ พวกนั้นนะครับเบื่อนหยิบจับมันเนื้อ นะเปียกหมดแล้วโดนเหงื่อโดนมือ นะครับอันนี้คือมาจากหิ้งเดียว นะมาดูด้านหลัง มาดูตะขอเบ็ด เห็นไหมตะขอเบ็ดก็ยังเป็นสองชั้น ดูใกล้ๆหน่อยนะครับ เห็นไหมตะขอเบ็ดก็ยังเป็นลักษณะ เส้นซ้อนเส้นเห็นไหมบน ตะขอเบ็ดตรงเนี้ย เนี่ยนะครับตรงนี้ ในเหรียญถอดเห็นไหมติดเป็นขี้กากเลยนะครับ ของขว้างเขายังคมเลย เนี่ยเหรียญที่ปั๊มท้ายๆนะครับเพื่อนเหรียญพวกกันเนี่ยบอกได้เลยว่าพิมพ์เริ่มที่จะมีปัญหานะครับในเหรียญหลวงพ่อกันเนี่ย เพราะฉะนั้นเหรียญที่ปั๊มก่อนปั๊มหลังเส้นสายเหล่านี้นะครับมันจะมีความคมชัดไม่เท่ากัน นะเนี่ยพิมพ์เริ่มจะมีปัญหาเพื่อนดูสิครับ เนี่ยตัวพิมพ์เนี่ย ถ้าเหรียญที่ปั๊มแรกๆลายเส้นบนเส้นบนเนี้ยจะคมชัดเลยนะครับนี่คือเหรียญที่ปั๊มหลังๆเห็นไหม พิมพ์มันเริ่มที่จะ สึก เพิ่มพิมพ์เริ่มจะตื้นเริ่มจะมีปัญหา นะ แต่เสี้ยนอะไรต่างๆเหล่านี้ที่พื้นเหรียญก็ยังมีนะครับเบื่อเนี่ยเห็นไหม เสี้ยนเนี่ยมีนะครับถ้าไปล้างเนี่ยนะถ้าล้างจะเห็นหมดแหละนะครับ เห็นคมอยู่นะ อ่ามาดูติ่งตรงนี้ตรงนี้แทบจะมองไม่เห็นเลย เพราะว่าอะไรเพราะสนิมเยอะ เนี่ย ตรงนี้ที่จริงจะมีติ่งเดือยอยู่นะครับ นะ เหรียญเนี่ยพอขึ้นสนิมเนี่ยนะครับเบื้องส่องในกล้องธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับมัน ถ้ามันปกคลุมเยอะเราก็เห็นรายละเอียดนะ ยากเหมือนกัน แต่ผมส่ององค์จริงนะครับเบื้องนะ มันจะเห็นได้หมดอ่ะ เนี่ยนะ มีลักษณะการแกะ พิมพ์เนี่ยเริ่มจะสึก รุ่นนี้ก็ห้าพันถึงหกพันเหรียญสองสี่หกเก้า นะครับทุกรุ่นเนี่ยหลวงปู่เอี่ยมนะครับเหรียญที่ปั๊มท้ายๆพิมพ์ก็เริ่มสึกหลวงปู่สุขก็เหมือนกันนะครับหลวงปู่กันก็เหมือนกัน เพราะว่าพิมพ์เป็นเหล็กก็จริงนะครับเพื่อนแต่โลหะที่นำมาปั๊มเนี่ย มันก็แข็งนะครับนิกเกิลทองแดงบรอนเงินเนี่ยแข็งหมด นะครับเป็นเนื้อที่แข็งนะไม่ใช่เนื้อทองคำเนื้อตะกั่ว เพราะฉะนั้นแม่พิมพ์เนี่ยนะครับมันกระแทกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันก็เกิดการสึกได้ นะครับสำหรับงานพิมพ์เนี่ยงานปั๊มเนี่ย ใครบอกว่าแม่พิมพ์นะครับมันต้องเหมือนกันคมชัดนะครับมึงไปลองนั่งปั๊มดูนะ มันพูดตามคนอื่นนะดิ ไม่เคยนั่งปั๊มนะครับ ด้วยตัวเองอ่ะ ไปถามโรงปั๊มเหรียญสิครับ การสึกเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้ ดูสิครับขนาดเหรียญที่ปั๊มหลังๆยังคมกว่าของเซียนอีก นะคมกว่าพวกเหรียญเก๊ของเซียนอีกนะ ดูตรงนี้เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ก็ยังเห็นคมชัดอยู่นะเนี่ยเส้นตรงเนี้ย เนี่ยนะ เส้นเส้นเนี้ยก็จะทะลุขอบออกมา สนิมนี่เพียบเพื่อนๆดูนะครับผิวนี่แห้ง นะครับ ผ้าเนี่ยไม่ได้หยิบไม่ได้จับไม่ได้ล้างอะไรเลยก็ตรงมาทั้งอย่างนี้แหละ ส่วนใครชอบ จะเช่าหาท่านก็ไปล้างเองได้นะครับวิธีการล้างก็ง่ายๆนะถ้าจะล้างแบบ ให้เกลี้ยงไปเลยก็ใช้พวกน้ำยานะครับล้างเงินพวกนี้นะแช่ออกหมด แต่ถ้าจะล้างให้ผิวมันอยู่เหมือนเดิมนะครับต้องค่อยๆทำ นะ ใช้โซดาไฟละลายกับน้ำนะครับโซดาไฟสักปลายนิ้วก้อยนะครับน้ำสักหนึ่งข้อมือเนี่ย นะละลายแล้วก็แช่ไว้ นะ สักห้าถึงสิบนาที แล้วก็หยิบขึ้นมาล้างน้ำนะครับแล้วก็ไปแช่น้ำผงชูรส อาจจะใช้คัตเติ้ลบัดนะครับค่อยๆเช็ดออกก็ได้ นะ ผิวเนื้อมันจะไม่เกณฑ์สีมันจะยังคงอยู่นะครับแต่สนิมพวกนี้มันจะละลายออก นะครับนั่นคือวิธีล้างที่ ถนอมผิวพระ นะ แต่ถ้าเราไปล้างด้วยกรดเข้มข้นนะครับเพื่อนนะสนิมเหล่านี้มันก็ออก ไปหมดแหละ แต่ต้องรอตั้งไว้สักนะครับเป็นเดือนผิวจะเริ่มค่อยๆเริ่มแห้งเริ่มกลับนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าโลหะเนี่ยนะครับมันโดนสนิมเยอะเงี้ยเนื้อโลหะมันตายแล้ว อาจจะมันเสื่อมสภาพแหละ นะไม่ใช่ว่าล้างมาแล้วจะใหม่กิ๊กนะครับ จะใหม่เหมือนผ้าที่ปั๊มใหม่ไม่ใช่นะครับ โลหะเนี่ย นะ เนี่ยสนิมมันปกคลุมกัดกร่อนเยอะขนาดนี้นะครับล้างออกมาเนี่ยนะครับผิวที่ โลหะที่มันตายไปแล้วเนี่ยนะมันเสื่อมไปแล้วเนี่ยมันก็เสื่อมนะครับเดือนนะเกณฑ์มันก็แห้งกลับมาเหมือนเดิมแหละ ไม่ใช่ว่าล้าง พระที่ขึ้นสนิมเยอะงี้แล้วจะกลับมาใหม่กิ๊กนะครับ มีวิธีเดียวนะครับถ้าอยากจะกลับมาใหม่กิ๊กนะครับ คือ ปัจจุบันนี้มันมีเครื่องร่อนนะครับเรือนพวกเครื่องร่อนลูกเหล็กที่ก็ร่อนในอุตสาหกรรมนะครับนะใช้พวกร่อนพวก จิวเวลรี่นะเป็นลูกเข็มเป็นลูกเหล็กเนี่ยนะ ถ้าล้าง ด้วยน้ำยาล้างเลยสนิมบอกหมดแล้วนำไปร่อนนะครับสักประมาณห้าที เงาวับเหมือนผ้าใหม่เลย นะครับ แต่นั้นมันคนละรูปแบบ นะ อันนั้นก็ใช้ทำพวกจิวเวลรี่นะ พระเนี่ยปล่อยตามสภาพนี่สวยสุดแล้ว นะครับปล่อยตามสภาพนี่สวยสุดแล้ว เนี่ยเพื่อนดูเดียวเห็นไหม ขนาดเหรียญปั๊มหลังๆปอปลายังเห็นความคมเห็นร่องรอยการจิกการแกะเลย เนี่ยลายเส้นยันข้างหลังก็เป็นเส้นบนเส้นนะครับ เนี่ยพิมพ์เริ่มมีปัญหานะครับเบื่อนาเหรียญพวกกันเนี่ยเหรียญที่ปั๊มหลังๆเหรียญที่ปั๊มหลังๆแต่ก็ยังเป็นเส้นบนเส้นอยู่ไหม แต่พระเซียนไม่มีนะครับเส้นเนี้ยเส้นยันด้านหลังเนี่ยพระเซียนจะเป็นเนื้อเดียวทั้งหมด นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ปั๊มจากโรงกษาปเห็นไหมเส้นด้านบนก็คือการ แต่งไม่พิมพ์นะครับการแกะคือแกะลายเส้นแล้วก็แต่งออกข้าง นะครับนี่คืองานแกะแบบงานมือแบบยุคเก่าๆ ก็จะกลายมามีเส้นบนเส้น แต่พอนำเหรียญท้ายของสายวิทย์นะครับที่ไปถอดมาเป็นเหรียญตำหนินะ มันก็หายหมดสิครับ เพราะงานลอกพิมพ์ในยุคแรกๆมันลอกไม่ได้ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เจ้าของก็เปิดไว้ไม่สูงนะครับท่านใดสนใจนะ อยากจะนำไปบูชา ก็ทักมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หก แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด เจ็ดนะครับหรือจะทักมาที่ช่องทางไลน์ก็ได้นะ เนี่ยเส้นสายเห็นไหมตอนนี้มันขึ้นเยอะธรรมดานะครับเบื่อ สายหิ่งไม่ได้ใช้เลย เนี่ยไม่ได้มีร่องรอยการสึกนะครับเหรียญเนี่ย แต่สนิมเขาขึ้นเยอะนะครับเนื่องจากพระนี่ตั้งเปลือยเปล่ามันหิ่งเก็บไม่ดี โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องกล่าวสวัสดีครับ